ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีไปถึง เพื่อนๆในต่างแดนด้วยอ้าวบุญรอดดั้มทีมจ้า ฟรีล้ออยู่นั่นแหละว้าวว้าวว้าวโอเคสบายสบายค่ะเมื่อกี้มันจะฟรีล้อหน่อยเนาะเพราะแดงว่าอยู่นี่ฝนตกนะคะ ทุกคนค่ะอ่ะวันนี้หน้างานของเรานะคะหัวหน้าจร๊ยพาเจ้าแมวแมวแมว แมวแมว
น้ำกุญแจหน้ารถให้หน่อย
เอา พาเจ้าแมวมาด้วย เออเชื่อ กุญแจหน้ารถนี่ เอ้ย หนึ่งสองสามโอ้ วันนี้เราจะมาทำงานใกล้ๆกับทีมงานบุญรอดนะคะทุกคนค่ะเนาะ ทุกคนค่ะ ใจเย็นนะคะใจเย็นนะหัวหน้าจะร้อยจักครู่จักครู่นะจ๊ะ โอเค อ่ะ มาพร้อมปีกอัน อัน อันคมกริบนะคะอันคมกริบของเรามา ลงมาเลยโอ้ยทักทายไปถึง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะเนาะเราไม่ได้เจอกันก็ประมาณสัก โอ้ยหลายวันมากเลยนะเนาะคือหัวหน้าไม่ค่อยได้ออกงานออกงานนะแต่ เจ๊พึ่งอะ วันพักเนาะช่วงช่วงพักก็ก็เลยพักจริงๆค่ะทุกคนค่ะ ไม่ได้ทำงาน อ่าแต่วันนี้หัวหน้าจร๊ยพาเจ้าไข่ลานฟันปีศาจออกงานนะคะทุกคนคะ โอ้โหแดงๆนี่คืออะไรทุกคนแดงๆนั่นคืออะไร โอ้โห เขามีหูแมว เขามีหูแมวด้วยนะจ๊ะทุกคนนี่หัวหน้าจร๊ยนะจ๊ะหัวหน้าจร๊ยจ้า อือหือ ดูทุกคนดูหูแมวหูแมว <laughs> หัวหน้ามีหูแมวด้วยนะจ๊ะสีแดง ปจิเธอหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้า โอ้โหหูแมวสีแดง เวอร์วังเลยนะทุกหัวหน้าเอ้ย อ้าว หูแมวก็หูแมวจ้ะมาถึงหน้างานของเราแล้วนะจ๊ะทุกคนค่ะ อ่าหัวหน้าเก็บเทรลเลอร์สักครู่ก่อนนะจ๊ะเทรลเลอร์เทรลเลอร์จอดตรงไหนดีเอ่ย หาที่เก็บดีๆนะจ๊ะเพราะว่าทางก็ ต้อง รถ รถรถวิ่งสวนไปมาให้ได้สะดวกหน่อยเนาะทุกคนเนาะเราจะได้ไม่ทำให้เขาเกะกะอะ โอ้โหคิดถึงจังเลยมาขัดสนิมออกหน่อยขัดสนิมออกหน่อยสิ เนาะทุกคนค่ะ เพราะว่า ก่อนหน้านี้ก็มีแต่ ออกงานเอาคันเล็กออกเนาะหัวหน้าก็ไป ชักล่องอะไรอย่างนี้นะ ส่วนทีมงานของบุญรอดนะคะมาเทดินนี่ตรงนี้ค่ะทุกคนค่ะตรงเนี้ยตรงที่ที่เอ่อหัวหน้าเคยมาขุดสระนะที่ว่า เอฟ ซี หลายๆท่านบอกว่าลูกเนี้ยสวยนะ เนี่ยดูเขาปลูกกล้วยเต็มเลยป๊าดไปได้พันกล้วยมาแต่ใส่นิ้วใหญ่ตังโตมโหฬารแทนโอ้ทุกคนค่ะนู่นนะดูดูดู โอ้โห วันนี้เราก็จะได้ถ่ายทั้งทีมงานบุญรอดและก็ได้ถ่ายทั้งหัวหน้าจร๊ยCATซิ่งนะจ๊ะทุกคนจ้า โอ้โห เวอร์วังอลังการนะคะทุกคนนี่ รถไถรถไถทุกคนเจ๊เพิ่งลืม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 ไอ้รถไถของเฮียสาเนี่ยคันใหม่เนี่ยเราก็จะได้ถ่ายด้วยเอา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 โอ้อาถอยไปถอยไป โอ้โห เละหน่อยเดี๋ยวแดดออกมันก็ค่อยๆหมาดไปนะคะทุกคนคะเหยียบไปเรื่อยเหยียบไปเรื่อยกินข้าวก่อนไหมคะ อ่ะไม่มีสัญญาณตอบรับ ไป ไปละไปละ ไปแล้ว ให้พี่ใหญ่ไปก่อนนะคะทุกคนค่ะ <laughs> พี่ใหญ่ขอทางก่อนนะจ๊ะทีมงานจ้า <laughs> แต่ตอน ไม่เห็นเฮียสานะเดี๋ยวเฮียสาก็คงจะมาอ้าวพูดถึงมาแล้วค่ะนู่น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 แว้นมอเตอร์ไซค์ค่ะโอ้โหสายแว้นตัวจริงเลยนะคะเฮียสาของเรามาแล้ว อ้าวไปค่ะทุกคนไปดูหน้างานของเราวันนี้ เนาะ โอ้ย มันฝุ่นมันฝุ่น นี่เจ้าไข่ลานว้าย แฉะนะจ๊ะ ไม่เป็นไรนี่ สระลูกนี้ค่ะที่หัวหน้าจร๊ยมาขุดเมื่อตอนที่ย้ายมาจากโคกหนองนานะทุกคนค่ะ นี่ไงนี่ไงน้ำมันขึ้นมาแล้วแต่น้ำมันเป็นสีเหลืองๆนะคะ โอ้ ก็คือน่าจะอยู่ในช่วงปรับสภาพน้ำหรือเปล่า อ่ะ เราไปตามหัวหน้าจร๊ยดีกว่า ไปแล้วพูดนะเนินนะ อ้าวโอ้ยโอ้ย โอ้ย หัวหน้าอย่าเล่นท่ายากว้าย งูตัวใหญ่จนน่ะ โอ้ดูดูดูไปแล้วไปแล้วนู่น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 โอ้งูตัวใหญ่ อ๋อ โอ้ งูตัวใหญ่ไปแล้ว นู่นนู่นไปแล้วโอ้ทุกคนคะ ว้าย เห็น โอ้ยดีแต่จะเพิ่งเห็นก่อนนะทุกคนเอ้ยงูตัวยังใหญ่เลยนะดำเมี่ยมเลยไม่ใช่งูเห่านี่ ฮอด เมื่อกี้งูเห่าแม่
เอาไหน
นู่นไปนู่นแล้วดำเมี่ยมเลยตัวยังใหญ่น่ะ เนี่ยน่ะใหญ่เป็นแขนน่ะดำอยู่น่ะนู่นไปนู่นเนี่ย
จงอาง
ฮะ
จริงมาก
โอ้ยมันดำ
จริง
โอ้ ว้าย
จงอางเหรอวะ
เออ
ผมจะผมผมสี่เสาอะครับ
อ่ะไป เขาคุยอะไรกันเราก็ไป มาเด้อคนเอ้ยมาเด้อคนเอ้ย <laughs> ตกใจมากมาย
ตรงกลาง
ใช่ใช่ ของแต่ต้อง
นี่นะคะคือหน้างานของเรา
อ๋อ
คือตรงตรงนี้จะให้เป็นร่องใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าตรงนี้ร่องน้ำนะ
เอออ่ามันเป็นมันเป็นร่องเก่าอยู่แล้วแหละมันได้ง่าย
อ่าใช่ ใช่อ่าตรงนี้เป็นร่องเป็นร่อง อ่าตรงนี้จะเป็นของตรงกลาง ตรงกลางนี้
อ่า อ่า
อ่าตรงนี้จะ
นี่มันอยู่นี่ นี่เป็นตรงกลางเนี่ยนี่ของ โอเคก็ได้ ใช่
นั่นเลยก็ ก็จากจากนี้ไปก็จะเป็นคูไง
เออใช่
นี่ไง ตรงนี้ก็จะเป็นร่องน้ำ
ใช่ใช่ต้องน้ำ
อ่าร่องน้ำ
เออ
ตรงนั้นตรงกลาง
ใช่
กลาง ข้ามไปปุ๊บตรงนี้จะเป็น ไม่เป็นร่องน้ำ ร่องน้ำ จากนี้ไปก็ แล้วก็ร่องน้ำตรงนั้น
คือคือคือตรงนี้มันมีแล้วพยายามทำข้าง
กำลังคุยแจกแจงหน้างานกันนะคะทุกคนค่ะ
เร็วมากกว่า
ก็ประมาณเมตรหนึ่ง
ครับจากเลย เร่งง่ายๆก็ได้เร่งตามแถวจะโคนปักหลัก
ครับ ก็อันนี้ก็ไปตาม
ครับมันเป็นร่องอยู่แล้วไง
นี่แหละ อันนี้ก็เป็นร่อง
ครับตรงนี้ก็เป็นเอทางตามทางไปเลยง่าย
ใช่ตัวตัวตัวนี้เป็นใส่ฝั่งนี้ด้วยใส่ฝั่งนี้ด้วย
ครับ
มันก็จะอยู่นี่แหละร่อง ร่องน้ำ ตรงคนยืน มา
เป็นร่องร่องน้ำมาอยู่ตรงนี้
ครับ
น้ำอยู่ผมตรงนี้ ขนาดฝั่งไหนอ่ะ
ก็ทั้งสองฝั่งนั่นเลยก็ถมได้สองฝั่งนั่นเลยแล้วก็ถมไล่ไปเรื่อยไงครับซ้ายขวาซ้ายขวา
นี่นึกว่า
โอเคเข้าใจหน้างานกันเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะทุกคนค่ะนี่ส่วนเจ้าไข่ละฟันปีศาจ โอ้โหอันนี้คือท่า ท่าท่าประจำ ท่าประจำกายของเขาเลยนะคะทุกคนค่ะ <laughs> โอ้โห มีความอิจฉาหูน้องแมวอ่ะทุกคนดูสิหูน้องแมวอ่ะมันน่าไหมล่ะเนี่ยฮะหูเนี่ยมันน่าไหมเนี่ย แหม ดูสิดูสิดูสิ ดูดูดูหูเขาสิ ดูดูเนี่ยเนี่ย <laughs> เหลืออย่างหนึ่งค่ะทุกคนค่ะเหลือหางเดี๋ยวต้องไปหาหางมาให้ติดอยู่ตรงไอ้ตรงเจ้าไข่ลานในตรงนี้เนาะเนี่ย เออใช่ใช่เนาะทุกคน เห็นด้วยไหมเนาะมีหูแล้วก็ต้องมีหางโอเค นี่ค่ะเฮียสาของเรานะคะสวัสดีค่ะเฮียสาค่ะเนินเดี๋ยวไปหาข้าวให้หัวหน้าจร๊ยกินก่อนเฮียสากินข้าวด้วยกันค่ะสวัสดีค่ะ
หน้ากันนานเลยนะ
เนาะ
ยังสวยเหมือนเดิม
โอ้ยไม่สวยหรอกขอบคุณค่ะไปไปกินข้าวด้วยกัน
เอาแล้วผมกินมาแล้วกินมาแล้ว
อุ้ยห่อหมกดิมาห่อหมกไก่ใส่บ้านโอ้ยหน่อไม้
โอ้โหกินเพิ่งกินมาเมื่อกี้จริงๆดิ
มา โอ้ทำไม
เอาเลยเอาเลย
อร่อยอร่อย โอ้โห โอ้โหเสียงเขาเพราะจังเนาะรถไถน่ะ <laughs> โอ้โห เนาะนี่ค่ะเราก็จะสนุกสนานกันอยู่ที่นี่นะคะทุกคนค่ะจัดไปค่ะวันนี้น่าจะอยู่ที่นี่ทั้งวันเนาะทุกคนค่ะอ่ะ ไป หัวหน้า ไปหาข้าวให้หัวหน้าก่อนนะจ๊ะ
เราเรา
ไม่ลาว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 ไม่ไม่ใช่ห่อหมกลาวกะทินี่เลยนี่
ใส่ไก่
หน่อไม้ใส่ไก่หน่อไม้สดจ้ะ
โอ้โหผมกินข้าวมาแล้วดิ
เมนูแม่ยายนะนี่เมนูไม่ของแม่ยายเมื่อ
ไม่ยาย
ใช่แม่ยายทำ เมื่อวานไปบ้านยาย ก็เลยได้
เนี่ยถ้าใส่สามชั้นอร่อย
อืมก็คนเขาชอบอย่างนั้นเลย
สามชั้น
ใช่
ยายแกไม่ค่อยชอบสามชั้นแกว่ามันมัน
อันนี้ใส่อะไรปลาเลย
ไก่
ใส่ไก่บ้านไก่
ไก่
ไก่บ้าน
บ้านค่ะ
ไก่บ้าน
นี่อร่อยไหมคะ
ถ้าเกานี่โอเค
ถ้าเป็นลูกเขาเนี่ยโอเคเลย
บวกเลยทั้งหมดเลยทั้งไก่ทั้งหน่อไม้
โอ้ยอย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะกินก่อนเถอะ
อ่ะอ่ะให้กินข้าวตัวกินข้าวก่อน
อร่อย จวดจาดไป มีขนมมาให้เขาด้วย
วันนี้เสร็จไหมเนี่ย
ฮะ
เสร็จไหม
ยังไม่รู้เลยว่าอู้ยาวเลย
ใช่
เนี่ยถึงปากกล้วยเลย
อืมเขาปากกล้วยอยู่เลย ทีมเขา
โอ้ยาวมาก โอเคค่ะ ให้หัวหน้าจร๊ยทานข้าวก่อนนะคะ แล้วค่อยเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีจ้า